สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 19 ธันวาคมแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนเราไป ทำงานนะครับ ทำงาน ก็กำลังขี่รถกลับเนี่ย วันนี้ก็มีแผนออกทริปนะครับ ว่าจะไป อะไรนะเพชรบูรณ์ไปนอนที่อุทยานแห่งชาติ ตาดหมอก เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 10 กว่านาทีแหละ 11 นาที อากาศหนาวมากเลย 14 องศา โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป เก็บของก่อน แล้วก็พักสักหน่อย แล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อ ไปกันเลย เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันสักครู่นะครับ เดี๋ยว เราทริปนี้เราจะวิ่ง แก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ ปั๊มปตท.ชัยวาน โรงน้ำตาล นี่หาอะไรกิน ครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10:31 น.นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะออกเดินทาง ไปที่ อุทยานแห่งชาติ อะไรนะ ตาดหมอกที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย เดี๋ยวเราจะ ผ่านบ้านเชียงนะครับ ออกหนองเม็กเข้าหนองหานอุดรแล้วก็ ไปเส้นหนองบัวลำพูนะครับ ระยะทางก็ประมาณ330 กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหมายเลข 22 นะครับ สกลอุดร ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงอุดรธานีแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าเลี่ยงเมืองอุดรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นเลี่ยงเมืองอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายไปทางหนองบัวลำพูนะครับ ใช่ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ขบวนรถยาวๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ดูวิวหนองบัวลำพู ไม่รู้อะ ใช่ ครับ ก็ เพิ่งคิดได้ว่า ไปนอนภูเรือดีกว่า ก็คนละฟากเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ก็วิ่ง จากหนองบัวลำพูไปภูเรือนี่ก็ ประมาณ140นิดๆ นี่แหละครับ สำหรับการ ออกทริปของผมก็ ไม่แน่ไม่นอนก็ไม่ได้ฟิก จุดหมายปลายทางนะครับ เพราะว่า เราไปแบบชิลๆอย่างเงี้ย แผน มีแผนนะแต่ไม่จำเป็นต้องตามแผนก็ได้อย่างเงี้ย เรานึกอยาก ตรงนี้น่าเที่ยว เราอยากไปนอนตรงนี้ เราก็สามารถไปได้เลยอย่างเงี้ย แต่ก็อยู่ในเส้นทางระหว่าง ที่เราแพลน ไม่ได้ห่างมากอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มน้ำมันปตท.นากลางสักครู่พักรถนะครับ หลังจากขี่มาตั้งแต่นู่นชัยวาน ทางที่2เราก็เติมน้ำมันไป60 บาทนะครับ รอบแรกก็60 ครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะ ใกล้ๆวัดถ้ำเอราวัณแล้วนะครับ อากาศเย็นเย็นสบายเลยแหละครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ อะไรอ่ะ บ่ายสาม เกือบ 4 โมงครับ ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่อำเภอวังสะพุงแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายซ้ายนี่ เราจะไปภูเรือเชียงใหม่ ใช่ไหม แม่น้ำอะไร ติดรองเท้า ถ้าตรงไปจะเป็นเข้าตัวเมืองเลยนะครับ กิโล สอง ฮะ จะบินเหรอ บินไหม ก็เหลืออีกประมาณ 10 กว่าโลนะครับ ก็จะถึงอำเภอภูเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะหาซื้อของ เตรียมขึ้นไปทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆอยู่บน ที่กางเต็นท์นะครับ สำหรับทริป นี้นะครับเราไม่ได้เตรียมเต็นท์ไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับเดี๋ยวเราจะไป ติดต่อขอเช่าเต็นท์ และก็อุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆนะครับเพราะว่าทริปนี้มาจากบ้านจะเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ หาแวะเที่ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ได้รีบ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขตอำเภอภูเรือแล้วดูยอดภูเรือ น่าจะใช่นะยอดนั้น เอ้ยเราจะไปนอนหนาวที่ยอดภูเรือกันนะครับ นี่ครับระหว่างทางก็จะมีสวนดอกไม้ขายผลไม้ต่างๆนะครับ สตรอเบอรี่ณตอนนี้มีไหมอะ มียังให้อ้วนสตรอเบอรี่อะ เห็นไหม มีเยอะน่าจะมีอ่ะ โคตรเย็นเลยเพื่อนๆ บรรยากาศโคตรได้เลยเพื่อนๆสวยมาก นี่เป็นงานอะไรอ่ะ เอ้ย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  โอ้ยไม่รู้ อุณหภูมิอยู่ข้างบนนู่น ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะจอดแวะเซเว่น ซื้อของ ตรงทางขึ้นนะครับ กลับรถอะไรยังไม่ได้เลย ยัง ไม่ทางขึ้นอยู่นี่ นี่ประตูซุ้มทางขึ้นเนี่ย เนี่ยใช่ เดี๋ยวเราจอดเซเว่นก่อน จะซื้ออะไรดูดิมีอะไรซื้อไหม ครับทุกคนหลังจากที่เราได้แวะโลตัสนะครับซื้อของ ตุน ขึ้นไปเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยเราเข้ามาแล้วยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติภูเรือ เนี่ยข้างหน้าก็จะมีเทศกาลต้นคริสต์มาสครั้งที่ 9 นะครับ ไม่รู้เริ่มจัดวันไหน จัดแล้วใช่ไหมเนี่ย ครับทุกคนเราก็มาถึงจุดตรวจ ครับทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปจ่ายค่าเข้าอุทยานแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ 40 บาทนะครับ กับรถมอไซค์ 20 บาท รวมทั้งหมด 100นะครับ ค่าเข้าอุทยาน แต่ส่วน อุปกรณ์เครื่องนอนก็ขึ้นไปติดต่อข้างบนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย นี่ครับ เรากำลัง ไปที่จุดกลางเต็นท์ ที่2ของยอด ภูเรือนะครับ ทางก็จะเป็นประมาณนี้ อุณหภูมิที่วัดได้น่าจะข้างล่างนะครับ ประมาณ 20 องศานะครับ แต่ยอดภูก็ไม่รู้ก็จะอยู่ที่ 13-14 มั้งเนี่ย หนาวมากเลย มือแข็งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปติดต่อกางเต็นท์ก่อนนะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เย็นมากเพื่อนๆ ต้องลอง ใครไม่เคยมาต้องลองมานะครับ อยากจะบอกว่าสุดยอด ครับเพื่อนๆนี่ เวลาประมาณ 5 โมง อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศานะครับ ตรงยอดน่าจะประมาณ 15 นี่บรรยากาศ วิวสวยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนี่ ที่ลานกลางเต็นท์ที่2ของ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ดูดิวิวสวยมาก นี่จะเป็นลานจอดรถนะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็จะจอดตรง ข้างเต็นท์เลยนะครับ เพราะว่า ห่วงเอารถไปถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูไป เดินดูรอบๆว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เวลา อ้วน กี่โมงแล้ว
17:44 45
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17:45 น.นะครับ นี่ จะมีทางไป ดูน้ำตก น้ำตกอะไรเนี่ย น้ำตกหินสามชั้น
ตกไปแล้ว
ไปได้ไหม 300 เมตรเอง เดี๋ยวเดินไปดู เรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกหินสามชั้น เขาบอกว่า น้ำลึก 1.2 เมตร สถานการณ์ปลอดภัย โอเค อันนี้แม่บ้านเดินนำ
ไม่มีคนไม่มีคน
มีคนลงไปไหมเนี่ย
ไป
ก็ห่างหายไปเดือนกว่าๆเพราะว่าติดภารกิจ ฝึก เพิ่งฝึกเสร็จ ฝึกทหารเสร็จ ก็ลาพัก10 วันนะครับ ก็หาที่เที่ยว ผ่อนคลาย เหมือนไกลอะ
เข้าเป็นกิมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หมอสาว
อีก20 เมตร ได้ยินเสียงน้ำไหลอะ
ไม่มีน้ำมันน้อยด้วยหรือเปล่า
อ๋อถ่ายตรงนี้แหละ
ได้หรอ มันเป็นน้ำตกชั้นแรกใช่ไหม
มาถึงแล้วครับ น้ำน้อยหน้าหนาว น้ำตกหินสามชั้น ก็จะประมาณ
มืดแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินแล้วมืดละไปกลับดีกว่า
17:54
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ลานกลางเต็นท์
ตัวเอา
นี่ครับเพื่อนๆ ข้าวแลง หมูกระทะชุดละ300